เฮ้สวัสดีค่ะ Channel Saybel 8282 กดไลค์ กดกระดิ่งติดตาม Subscribe นะคะ และไปชมคลิปกันเลย Let's go
ก็สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่ Origin Plug and Play นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลนนะคะ นี่ขนาด 27 ตารางเมตรนะคะทุกคนเรามาดูข้างในกันเลย ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ สวยไหม นี่เลยนะคะฝ้าเพดานสูงๆแบบนี้เลยค่ะ แอร์อยู่ด้านนี้นะคะทุกคน มีทีวีให้นะคะ มีแอร์ 12,000 BTU ให้
และ 24,000 BTU นะคะ
มีเครื่องซักผ้าให้ฝาหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มีระเบียงแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประตูก็จะเปิดปิดได้แบบนี้เลยนะคะ แยกโซน แยกโซน ห่างมาก ช่วยด้วย ด้านนี้นะคะ นี่ก็จะได้ตู้เย็นไปด้วย นี่ เวลาแบบแกล้งเพื่อนนะ ขังเลย ไม่ให้เข้า นี่นะคะ ตู้เย็น2ประตู แบบนี้เลยค่ะ นี่เลย แล้วก็มี built-in ผนังนะคะ เป็นแบบว่าช่องเก็บของ นี่เลย นี่เลย ช่องเก็บของนะคะ ใส่ของได้เยอะ ใส่รองเท้าได้เยอะมากเลยนะคะทุกคน สวยงาม มีกระจกด้วยนะคะ ตรงนี้ กระจกนะคะ แบบนี้ โอเค เปิดได้ นี่นะคะ เปิดได้แบบนี้ นี่ก็จะเป็นคัทเอาท์อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย แบบก่อนออกจากบ้านก็มาดูก่อนได้ว่าเราสวยอย่าง <laughs> สวยแล้วก็โอเค อันนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟนะคะ แล้วก็ที่ดูดควันนะคะ นี่เลย มีเตาไฟฟ้าให้นะคะ ดู built-in แบบว่านี่เลย แบบว่าอย่างนี้ มีขนมปังด้วยนะคะ กินได้ จริงๆ กินไม่ได้นะคะทุกคนล้อเล่น นี่มีห้องน้ำนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งด้วยนะคะ เป็นลายแบบหินอ่อน นี่อาบน้ำ โอเคร้อนมากขออาบน้ำก่อน จิ้งจึงติ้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 ง เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสอง อันนี้ก็จะเป็น วิวเมืองนะคะทุกคนอันนั้นจะเป็นตึก ที่สร้างเสร็จแล้วนะคะจะอยู่ตรงนั้นเลย คือติด BTS ถนนใหญ่เลยนะคะนี่ไง โอ้โห ไงเลิศไหม นี่นะคะเราจะขึ้นไปชั้นสองนะคะ ทุกคน ชั้นสองจะเป็นที่นอนของเราค่ะ ลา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  นี่นะคะนี่ก็จะเป็นแอร์นะคะอีกตัวหนึ่งนะคะได้ไปเลย นี่นะคะเราก็จะมีกระจกด้านหลังของเราด้วยนะคะ สวยไหมดูสิ built-in สวยมากเลิศ เลิศมาก เห็นไหม โปร่งแสง นะคะ บอกเลยว่าโล่งโปร่งสบายแล้วก็ยัง built-in ผนังตรงนี้ก็เป็นปิด กั้นห้องนะคะห้องแต่งตัวหรือขัง ใครก็ได้ ขังเลย กันเสียงนะ นี่เลยนี่มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะทุกคนเรา built-in สวยมาก ดูสิมันเก๋กูดมาก มีกระจกแล้วก็มีเสื้อผ้าอย่างนี้เลย เลิศมากนะคะทุกคน โอ้โห เลิศมากเลิศมาก นี่นะคะก็เป็นความสะดวกสบายนะคะที่ ใกล้ BTS 0เมตรนะคะคือตื่นมานะคะ ออกมาเลยเจอ BTS เลยนะคะแล้วก็เจอโรบินสันเลยอยู่ตรงข้ามซ้ายมือนะคะติด BTS นะคะอันนี้จะเป็นติด BTS สายลวดสมุทรปราการนะคะแล้วก็โรบินสันจะเป็นBTS ศรีนครินทร์นะคะ ก็จะเป็นสถานีเดียวก็จะถึงเลยนะคะ ทุกคนนี่ไง ใครที่อยากมีคอนโดนะคะแล้วก็ได้ถึง2ชั้นด้วยนะคะแล้วก็เลี้ยงน้องหมาน้องแมวได้ด้วยนะคะทุกคนตอบโจทย์มากๆเลยนี่เลยนี่เลย ดูวิวสิดูวิวดูวิวขังหมาได้ <laughs> เลิศไหมดูสิมีไฟนะคะ built-in ตกแต่งครบอยู่สบายจบได้ง่ายๆที่เดียวนะคะที่ Origin Plug and Play นะคะ เก๋กุด ดูมองมุมไปใน เห็นไหมเห็นไหม เลิศเลิศเลิศนะคะชิลๆเลย ยูฮู Origin Plug and Play ค่ะ วันนี้นะคะ คอนโด2ชั้นนะคะ นี่สวยไหมสวยไหมสวยไหม เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้ด้วยนะคะทุกคน0เมตรนะคะ BTS ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้นะคะได้ส่วนลดถึง 250,000 บาทด้วยนะคะ มาจองกันเยอะๆนะคะ เลิศมาก เดินมาแล้วก็นั่งเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะมีสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ชั้นบนสุดแล้วก็มีที่เดินเล่นสวนหย่อมให้น้องหมาน้องแมวไปออกกำลังกายจ็อกกิ้งด้วยนะคะเลิศมาก อย่าลืมกดจองเลย มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะทุกคน เลยบอกแล้วว่าเลี้ยงสัตว์ได้นี่เลยค่ะอ๋อหนึ่งตัวค่ะ อันนี้น้องโด่ง อันนี้น้องด่าง อันนี้น้องน้ำตาล อันนั้นน้องอ้วน สามสหายผจญภัย เป็นไงล่ะจ๊ะ คอนโด Origin Plug and Play เลี้ยงสัตว์ได้ของแท้ ของแท้ นี่ค่ะ Origin Plug and Play เลี้ยงสัตว์ได้นะคะ ของแท้ หมายเลข1นะคะ น้อง พุดเดิ้ล เอ้ย น้องปุกกี้ สวัสดีน้องปุกกี้ อ้าว น้ำตาลตื่นแล้ว อ๋อ น้ำตาลตื่นแล้ว โอเค อ้าว สวัสดีน้องอ้วน น้องอ้วนสวัสดีค่ะ โอเค โอเค น้องอ้วน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน นี่นะคะ อันนี้ที่เป็นตึกที่เสร็จแล้วนะคะ อยู่ตรงข้ามกับ นี่เลย อยู่ตรงข้ามกับ ที่เรามาดูเลยนะคะ อ้าว ปุกกี้ บ๊ายบาย น้องอ้วน บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า จุ๊บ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  และแล้วเราก็มาถึง Origin Plug and Play นะคะ นี่เลย0เมตร BTS นะคะทุกคน นี่เราใช้ Xiaomi 4K Poco F6 Pro นะคะ นี่เลยปึ๊บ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 ที่จอดรถอยู่ทางนี้นะคะ มีสวนข้างบนพาน้องหมาวิ่งได้นะคะ น้องหมาน้องแมวนะคะ นี่ปรับได้เลิศปะ โอ้มีสระว่ายน้ำบนตึกด้วยนะคะทุกคน เลิศเลิศเลิศไม่ไหว